ไปนั่งนั่น
เอาเหรอ
นี่ไงเก้าอี้เธอ
ทำให้อย่างดี เอากิน
เบนกินแล้วเหรอ
พี่เบ้นบะหมี่หนูลูก
เดี๋ยว
มันรอดไส้กรอกไปแล้ว เอาเลยกินเลย ไปไหนละ
ไปเอาแก้วมาดิ
เออแล้วแก้วไป
ฮะ
แก้ว
นี่ไง อันนี้ของใครไปแล้วนะมีเจ้าของหรอไม่มีมั้ง ไปเอามาใหม่ก็ได้ไป เนี่ยน้ำ แล้วมีน้ำเขียวอยู่นะข้างในอ่ะน้ำเขียวที่ขวด กิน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  แซ่บแซ่บ กินคู่ มันเบนไปซื้อไส้กรอกมากิน
ไส้กรอกอะไรไส้กรอกอีสาน
เบสลื่นอย่างเงี้ยไส้กรอกที่เขาย่างตรงนั้น
บอกแล้วอย่าโยนอย่าโยนขึ้นอย่างนี้เป็นไงล่ะแสบตัวไหมล่ะมึง
ควันขโมง
เออ ไปซื้อไว้ 50 บาท
นี่ถ้าหัวให้ฟาดพื้น
ปลาทอดกรอบ มันสลบไปเนาะ
อืม มันเป็นที่พื้นเลยพื้นข้างล่าง
พื้นเนี่ยพื้น
เผ็ดเยอะไหมนะ
เอากินดูดิลูกใครว่าอะไร
ดูจากสี
ไม่รู้
หนูเอาจานหนูตักไปลูก
กลัวมัน
ดูจากสีเลย
จะแสบท้องเลย
จานหนูตักมาแล้วก็ไม่ต้องกินเอาบะหมี่มากินมา มันเดี๋ยวอิ่มกินอันนี้มันกินไม่ได้
ไม่รู้ว่ามันอยากกินนะแต่ว่าผมก็อยากกลัวแสบท้อง นั่งเค็มปกติไม่ได้
นมมันค้างคืนไม่ได้
อะไรอ่ะ
บะหมี่
อ๋อเดี๋ยวมันเสีย
พิเศษนะบะหมี่เกี๊ยว มันก็เสีย
เบสนุกดี เอาน้ำมาราดเลย
เอาเบสเบส
มาราดให้หน่อย
ทำไมที่ทำงานไม่หยุดมั้งวะ
ข้าวสวยก็มีนะ นู่นอยู่นู่น
อิจฉาเบสกับเบนนะไม่ต้องไปโรงเรียน
เนาะ แทบไม่ก็ไม่
แต่เรียนออนไลน์ใช่ไหม
เรียนครับเรียนซูมครับ
เร็วมาเร็ว
ลำบากอะเนาะ
ไม่
มันก็เรียนยากเลย
เรียนวันแรกมันแย่งกันพูดโอ้ย
แย่งกันพูดกับอาจารย์เหรอ
มันไม่ได้เจอกันไง
อืมผมก็พูดอย่างนั้นแหละ
เหนื่อยแย่งกันพูด
ขนาดครูแบงค์อยู่ซอยที่เนี่ยสอนเด็กป.6 แกยังปวดหัวเลยแกบอก
ลำบากไง
บอกให้โจ้ไปกักตัวยัง
แกมาแล้วเหรอ
ตัวมาแล้ว
อันนี้แก้วของใคร ไม่มีป่ะ
ไม่มีเจ้าของ
แมมแมมแมมนี่แก้วใคร ทำไมไม่มีมือเหรอ
นะ
เอาโกด
กินกินกิน
น้ำเปล่าดีกว่า
เกิดด้วย
น้ำเขียวก็มี
ลงเลือดแตก
เอ้า เอ๊ะทำอะไร
ลงเลือดแตก
เออ
ครับครับ
แท่งแดงเหรอ แท่งแดงอะไรนะ
แกทำอะไร
ทำเส้น เส้นอะไรนะเส้นมาม่า
อืม
อ๋อเอามาใส่ในนี้เหรอ
เออไปซื้อแคบหมูอีกไหมแคบหมูด้วยดีว่ะ อันนี้อะไรฮะตีนไก่เหรอ
วันนี้อะไรวันอังคารเจ้าตาผู้ชายเหรอใช่ปะ
ซื้ออีกไหมเอาป่ะ
เจ้าที่ขายน้ำ
ถุงละ 30
เป็น เอาอร่อยนะ
ขี้เกียจไป
เหรอ
เบน
ปวดท้อง
ควรลืม เขาเรียกอะไรชื่อของไปแล้วค่อยโทรหาไงกูไม่มา
ทำค่าแรงอยู่
เหรอ
ค่าแรงมันเพิ่งมาตอน5 โมง
จึ๊บ
แสดงค่าแรงไข่ค่าแรงคนงานเหรอ
ทำเอกสารให้พี่แป้งเหรอ
อืม
เราขึ้นที่สูง
มันเลยจะไปคอนโดอ่ะ
<laughs> มันแล้ว ไปดูสาวๆคอนโด
อืม สาวๆไม่กับผู้เฒ่า
แก่ๆนะ
นี่แต่พม่าปะแป้ง
มีแต่พม่า
มาเดินหันห่างเงี้ย
อืม
อย่าเข้ามาใกล้นะ
นี่แต่พม่า ระวังด้วยนะ
ยังไม่เข้าออฟฟิศเลยวันนี้ ตั้งแต่ไปคอนโด
เออชอบถูกใจมัน นี่ต้องอยู่กับมดไงมันถูกใจ อืมโหปลากรอบดีว่ะ
อืม
ยังบันทึกอยู่เหรอ
ฮะ
บันทึกอยู่ปะ
ที่ดู
บันทึกคลิปอ่ะเป็นคลิป
ไม่
ยังไม่ได้บันทึกเลย
มัน ได้กี่นาทีแล้ว
กี่นาที กินไปดิ
มันลงได้กี่นาทีอ่ะ
แล้วแต่เรา5 นาที10 นาที
เห็นแต่มือ
เห็นแต่มือ
ไหนอ่ะ
ก็เห็นคลิปนั้นมันหาย
ก็เห็นแต่มือกันยังวะ ก็เห็นเป็นก็เห็นแต่มือ
ที่ไปตัดออกมานะ
เออเดี๋ยวก็ต้องไปเลยเดี๋ยวก็ต้องมาเช็คอยู่ดี
ดูเขาก็รู้แล้วว่าใคร
พี่เป็ดอยู่ไหน เดี๋ยวแล้ว อยู่ไหนเดี๋ยว
คนถ้าคนรู้จักอะรู้แต่คนไม่รู้จักก็ไม่รู้
อุ้มมันอยู่เนี่ย
โอ้โอ้
เดี๋ยวไหนเราไม่เอาเราไปตัดออกต้องเช็คดูก่อนก่อนลงก็ต้องเช็คดูก่อน
แหมตอนย่างไก่ยังไม่เห็นรอดออกเลย
<laughs>
อ้วนอ้วนก็อ้วน
ตัดบ่เห็นบรรยากาศบ่เห็นแต่เนาะ
ดีนะไม่เห็นหน้า
ตัดออกตอนย่างไก่แล้วจะเหลืออะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันที่ไม่เจอก็ตอนย่างไก่ <laughs> ไก่อบฟางอ่ะ
เอ๊ะเอาบอลที่เบนมาเตะ
เค็มกำลังดี
เดี๋ยวมาซ้อมเดี๋ยว
มา
มันแห้งแล้ว พอถึงว่า
มาเลย
ทำไมเบนไม่
บอกทำไมมันเค็ม
ไปเล่นตรงนั้นดีกว่าเดี๋ยวเดินชนเขา
อ่ะ
ทำลูกเทใส่ปาก
ผัดมาม่าผัดมาม่าผัดมาม่า เห็นไหมเห็นไหม
ผัดมาม่าส้มตำ
ดักพ่อ
ผัดมาม่าส้มตำปลาทอดปลานิลทอด ส้มตำตีนไก่ หมูยอ อะไรแคบหมูใช่ไหม ขนมจีน
มะกอ
มีแต่คนไม่อยากออกกล้อง เห็นแต่มือ อ่ะ
ผัดมาม่าเด้อพี่น้อง
ไอ้เบนเอาเสื่อมาทำไม เสื่อมาปู
ผัดมาม่าแซ่บๆ มาเด้อมาเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
พี่คนกิน
อ่ะ โอ้
หา
อันนี้คือพี่คนอิ่มนะ
เอ้าไม่มาถุงเดียว
50 บาท
สบายสบายจังเลย
เบนเอาถุงใหญ่
มันหมดแล้ว
อันถุง30ถุงเล็กถุงใหญ่50เอาถุงใหญ่
ไม่เร็วหลวงด้วย
ราชการที่เก้าอ่ะ
เก้าเก้า
อันนี้คือคนที่ยังไม่อิ่ม